ตำรวจเตรียมขอหมายจับนักเรียน แปด คนในคดีนี้นะคะ หลังจากพบว่ามีภาพในกล้องโทรทัศน์วงจรปิดค่ะ ในบริเวณใกล้เคียงกับสถานที่เกิดเหตุ และขอให้นักเรียนที่ก่อเหตุมอบตัวด้วย นี่เป็นภาพสเก็ตชายต้องสงสัยที่ได้จากการสอบปากคำพยาน ตำรวจระบุว่าคือคนที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงเข้าไปในรถประจำทางสาย ห้าสิบเก้า ซึ่งยังเป็นนักเรียน นอกจากนั้นตำรวจเตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มนักเรียนที่ปรากฏในภาพวงจรปิด แปด คน ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น และขอให้นักเรียนที่ก่อเหตุมอบตัว เพราะขณะนี้ตำรวจเตรียมขออนุมัติหมายจับแล้ว ตำรวจอ้างอิงข้อมูลว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยตามภาพวงจรปิดจากเหตุการณ์นี้ อาจเคยก่อเหตุยิงนักศึกษาในพื้นที่คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี และมีผู้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วย ขณะเดียวกันการประชุมเพื่อหาแนวทางป้องกันการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษา มีตัวแทนโรงเรียนกลุ่มเสี่ยง เจ็ด สถาบันเห็นว่าอาจารย์ฝ่ายปกครองควรใช้คลื่นวิทยุสื่อสารเดียวกัน เพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อประสานงาน ระหว่างอาจารย์ฝ่ายปกครองของแต่ละสถาบัน ในช่วงที่ออกตรวจดูแลความเรียบร้อย พร้อมกับตั้งจุดตรวจร่วมกันระหว่างอาจารย์ฝ่ายปกครองกับตำรวจ และวันนี้ในโลกสื่อสังคมออนไลน์มีรถขสมกรุ่นหนึ่งนะคะที่อาจจะเป็นทางออกได้ค่ะ เป็นภาพที่ทำขึ้นนะคะในโลกสังคมออนไลน์ค่ะ ภาพรถเมล์หุ้มเกราะนะคะ และมี ปืนใหญ่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ก็เป็นข้อเสนอที่ออกมาจากโลกสังคมออนไลน์นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้ามีรถรุ่นนี้ออกมาจริงๆจะมีคนไปใช้บริการหรือไม่นะคะ